ชึบเอาชึบตัดชึบเอาชึบ ฟุบ ฟุบกวาดฟุบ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 ปั๊บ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 มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่างหน่อยช่างแต่งคือเก่าพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องมานำไป ไม้ไผ่ไปใช้ประโยชน์พี่น้องงาน diy พี่น้อง เอาไม้ไผ่มาสานใส่แทนตาข่ายเหล็กพี่น้องแทนวายเมตรใส่ในงานปูพื้น เทปูนพี่น้องช่างหน่อยจะมาเทปูนหน้าร้านกาแฟให้โป๊งเหน่ง คาเฟ่พี่น้องโป๊งเหน่งคาเฟ่เพิ่น มันจืดมันแฉะหน้าร้านพี่นี่กะจะ diy พี่น้องเอาไม้ไผ่มาสานเฮ็ดเป็นตาข่ายพี่น้องตาข่ายตาแกงไปร่องพื้นไปสานแล้วกะเฮาจะ ยกไปใส่พี่น้องปึ๊บไปเอาไปใส่เบิ่งพี่น้องวางลงปึ๊บ พื้นที่ในการเทปูนเฮากว้างห้าสิบเซนยาวสามเมตรพี่น้อง นี่ประมาณนี้ละพี่น้องกะจะใส่ ภูมิปัญญาชาวบ้านพี่น้องตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มา ใส่พี่น้อง แทนตาข่ายบ่ต้องไปหาซื้อเพิ่นให้เปลืองเงินเปลืองทองพี่น้องมาก่อนอื่นเฮาสมปูนแล้วเฮาก็เทไปพี่น้องเชือบเชือบเข้าไปปึ๊บปาดชึบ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 ใส่เกียงปาดลูบๆไปพี่น้องปึ๊บนี่ เฮ็ดสร้างแต่งตามสไตล์ช่างหน่อยพี่น้องปั๊บปั๊บเข้าไปฟึบฟึบเป็นไดพี่น้องตักโกยปึ๊บมุมนี่ปึ๊บเคลียร์จังหน่อยปั๊บฟึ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 บปึ๊บชึบปั๊บฟึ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 บชึบเนี่ยเนี่ยปาดปึ๊บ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 ฟึบตักใส่ปึ๊บลาดหน่อยนึงปึ๊บมองนี่บ่เสมอกวาดปึ๊บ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 ชึบ ชึบอ่ะตักใส่คนปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บชึบตักหนึ่ง ชึบชึบ ชึบ ชึบอ่ะเคลียร์ตอนนี้เคลียร์ให้มันเสมอพี่น้องปาดแต่งไปเรื่อยๆพี่น้องปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเดี๋ยวกันแล้วเองพี่น้องฟึบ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 นี่เป็นไดพี่น้องงาน diy ใส่ไม้ไผ่ภูมิปัญญาชาวบ้านห้องแท่นตาข่ายพี่น้องแล้วเฮาก็เทปูนทับไปเพื่อเพิ่มความแข็งแรงตักปูนใส่อีกปึ๊บชึบ ปึ๊บเอาชึบอีกคู่นึงปึ๊บชึบอ่ะแต่งปึ๊บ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 ชึบปั๊บเข้าไปพี่น้องนี่เพิ่ม ไม้ไผ่ใส่แท่นเหล็กกับแข็งแรงอ่ะไม้มากันจังน้อยพี่น้องมันไหลออกปุ๊บบ่ให้มันไหลออกปุ๊บตักใส่สักสองคู่ปุ๊บ อ่ะ ปุ๊บอ่ะปาดปุ๊บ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 มาตานี่ปาดให้มันเรียบพี่น้องอ่ะแต่งแต่งจังน้อยปุ๊บอ่ะลูบไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บชึบชึบสร้างหน่อยสร้างแต่งพี่น้องมันกะจะบ่คือมืออาชีพเพิ่นปานใดพี่น้องเพราะว่าสร้างแต่งเฮาเนาะงาน diy บอกช่างหน่อยได้พี่น้องงานแต่งงานถนัดพี่น้องปึ๊บปึ๊บเฮาก็จะปาดไปเรื่อยๆพี่น้องฟึบฟึบ ก็เฮากะแต่งไปเรื่อยๆพี่น้องพอปูนหมาดเฮาก็จะมาปั่นอีกเทื่อพี่น้องปั่นฟึบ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 ชึบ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 เฮาก็จะทิ่มช่วงให้มันแห้งพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอแห้งแล้วเฮาก็จะเอาไม้กวาดมากวาดพี่น้องเป็นไดพี่น้องแล้วแล้ว